จัดไป โอเคครับผมมีเลิกบอกเลยมีเลิกแล้วผมก็ เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Fortune Ox นะครับผมวัวแห่งโชคลาภนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยครับผมว่าเป็นยังไง นะครับผมตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้ นะฮะผมมา คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆเอาดูกันคร่าวๆกันไปก่อน นะครับผมวันนี้เรามาทุนที่หนึ่งร้อยบาทเราเล่นเบ็ดสิบบาทห้าบาทกันไปก่อนนะครับผมว่า มากับสูตรด้วยว่าผมว่าจะเป็นยังไงเราดูสูตรกันก่อนเลยว่าเป็นยังไงครับสูตรผม มาครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีเอาดีเอาดีจอร์ดเอาดีเข้าไหมล่ะ เข้าไหมล่ะก็เข้าไปดีห้าสิบบาทแล้วคูณอืมห้าร้อย ห้าร้อยโอเคอยู่โอเคอยู่ ขยับเป็นสิบเลยแล้วกันทั้งนั้น โดดไป ไม่โดด ไม่โดดแต่ได้อยู่โอเค แปดสิบ
六六六
อืมยี่สิบ เฮ้ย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 เข้าอีกเหรอ แต่ก็จะต้องเข้าอีกดีครับผมแล้วคูณเข้าไปก็หนึ่งพันครับผม ก็หนึ่งพันไปเบาๆก่อนหนึ่งพันไปเบาๆก่อน หนึ่งพันไปแบบเบาๆไปก่อน โอ้โหออกเบาเลยทีนี้เบาแม่งให้เบาเลยทีนี้ อืมตัวใจหนักมาห้าร้อยเคจากนั้นแล้วครับผม ทำการเข้าสู่กันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราหาหาตัว วาย ก่อนนะครับผมหา วาย ก่อน หา วาย กันก่อนนะครับผมสองร้อยโอเคหา วาย กันก่อน โอ้ วาย ไม่ออกเลยวะ เออมาแล้วผม แล้ว วาย มันมาแล้วผมให้กดตรง วาย นะครับผมตรงนี้นะครับผมสิบทีตาม step ที่ผมบอกเลยว่ากดยังไงให้มันได้เยอะๆนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเป็นยังไงครับผม สิบทีจัดไปครับผม สิบทีจัดไปครับผม มาแล้วครับผมดอกแรก มาแล้วผมดอกแรก อืมสองพันโอเค เทอร์โบกันไปเลย เราเปิดเทอร์โบกันไปเลยนะครับผมเราเปิดเทอร์โบกันไปเลยนะครับผมหนึ่งพันโอเคครับผม ไหลกันต่อครับผมไหลกันต่อไหลกันแบบยาวๆครับผมหนึ่งพันโอเค
六六六
อืม bet ห้าสิบนะนี่ bet ห้าสิบนะ โอ้โหเข้าอย่างนี้ เข้าอย่างนี้ก็สวยจัดเดี๋ยวเราผ่านผ่านผ่านไอ้ไอ้สิบทีนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะเล่นแบบว่าเป็นสูงเลยนะ ตอนนี้เราต้องแบบว่าตามน้ำตามเนื้อกันไปก่อนนะผม หากำไรกันก่อน
六六六
หากำไรกันไปก่อนแล้วผมพันห้าโอเค อีกสองทีอีกสองทีโดดเปล่า ไม่โดดอ้าวโดดว่ะ เอาดิเอาดิเอาดิ อืม จะประทัดก็ประทัดจะพูก็พูเอาไง โอ้ตัวจ่ายเยอะนะตัวจ่ายเยอะตัวจ่ายเยอะ อืม เสือกได้สักน้อยอีกเสือกได้ของน้อยอีก มาครับผม มาครับผม ทีสุดท้ายจัดไป โอเคครับผมมีเลิกบอกเลยมีเลิกแล้วผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม ของจริง